มาถึงการแข่งขันชักเยอร์ระหว่างช้างของลีโอกับไดโนเสาร์ของไลออนแล้วนะครับ อันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ และสวัสดีเด็กๆที่กำลังดูพวกเราอยู่ทางบ้านด้วยนะครับ เรามีไดโนเสาร์มาเล่นบ้างแล้วครับ ตอนนี้เดี๋ยวค่อยตั้งชื่อที่หลังแล้วกันว่ามันชื่ออะไร เดี๋ยวไปหาข้อมูลก่อน ถ้าเด็กๆที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับ รู้แล้วก็ ช่วยส่งข่าวบอกทิกเกอร์กับไลออนด้วยนะครับ โดยการคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ พอเล่ทิกเกอร์ไลออนจะได้รู้นะครับ ว่าชื่อไดโนเสาร์มันเรียกว่าอะไรนะครับ อ้าวมาแกะกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวใส่ถ่านลองเล่นกันดูครับ ตอนนี้นะครับทิกเกอร์ไลออนแกะไดโนเสาร์ทั้ง2ตัวออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เด็กๆที่ดูอยู่นะครับ อย่าลืมช่วยส่งข่าวบอกด้วยนะครับว่า ไดโนเสาร์ทั้ง2ตัวนี้นะครับ มันเป็นสายพันธุ์อะไรนะครับ ถ้ารู้แล้วบอกพ่อเล่ไว้ด้วยนะครับ ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลย อ้าวทิกเกอร์ไลออนเปิดเครื่องเลยลูก ฟังเสียงดูซิมันร้องเป็นยังไง เดินไวหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย โอ้โห เอาเดินเดินเดิน โอ้มีไฟด้วยครับ
ของอ้อนไว้ก็เตออีกอ่ะ
ของไลออนมีไฟที่ลิ้นด้วย ของทิกเกอร์มีไฟที่ดวงตานะครับ โอ้โหเดินเดินได้เร็วมากเลย เดี๋ยวพ่อเล่ว่าเอาไปวิ่งแข่งกันดีกว่าครับไปเลยครับ เอาไปวิ่งแข่งกันดูซิของใครจะวิ่งเร็วกว่ากันครับ ตอนนี้นะครับไดโนเสาร์ของไลออนแล้วก็ของทิกเกอร์พร้อมแล้วครับ 1 2 3 มาเลย มาแล้วครับ มาแล้ว ของไลออนนะครับไลออนตอนนี้ไลออนนำมาไลออนนำมาครับ ไลออนนำมาแล้วไลออนนำมาแล้วครับ
เฮ้ย
เข้าเส้นชัยแล้วของไลออนชนะที่1ครับ ของทิกเกอร์ตามมาแล้วครับ ตามมาของทิกเกอร์มันเดินเหมือนเดินมันลื่นๆหน่อย
เย้
เข้าแล้วครับไปอีกรอบนึงอีกรอบนึงดูซิใครจะ
ต่อไปอ้นต้องชนะ
เหรอมาดูให้ดี
ต่อไป
รอบที่2พร้อมหรือยัง ไลออนถอยหลังหน่อย
อ้นที่โก
ไลออนถอยหลังรอบที่2พร้อมไหม
แล้วค่ะ
พร้อมแล้วปล่อยเลย
ไปไปไป
มาแล้วครับมาแล้วทิกเกอร์ห้ามดันทิกเกอร์ห้ามดัน
ก็ห้ามดัน
ตอนนี้สูสีครับสูสีสูสี ไลออนจะเลี้ยวไลออนจะเลี้ยว
โอ้น้ำโกง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเลี้ยวแล้วครับไลออนเลี้ยวแล้ว
ไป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 
มาแล้
ไป
ว
ไปไป
ผู้ชนะได้แก่ไลออนเย่ไดโนเสาร์ไลออนวิ่งเร็วกว่าครับ ของทิกเกอร์ทิกเกอร์เข้าย่างเข้าย่างทิกเกอร์ พื้นมันลื่นครับ มันลื่นนี่ดูขาทิกเกอร์มันลื่นหน่อยนึง
ลื่น
อ๋อมันเลยเดินช้า ตอนนี้นะครับวิ่งแข่งกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาทดลองอะไรอีกอย่างหนึ่ง
ชักเยอะ
อ้าวไปเลยเดี๋ยวไปเตรียมชักเขย่อกันครับไปเตรียมพื้นที่ ตอนนี้นะครับพี่ลีโอมาเป็นกรรมการให้นะครับการแข่งขันชักเขย่อระหว่างไดโนเสาร์ของทิกเกอร์และไดโนเสาร์ของไลออนนะครับ
เปิดเลยดีกว่า
อ้าวมากรรมการดูดีๆกรรมการเช็คความพร้อมเอาเปิดเครื่องนะแข่งเปิดเครื่องครับ
เฮ้ย เลยเอา นี่
ไดโนเสาร์พร้อมหรือยังกรรมการเช็คให้ดีนะครับให้เสมอกัน เด็กๆที่ดูอยู่นะครับอย่าลืมกดถูกใจนะครับเพื่อเชียร์ เชียร์ทิกเกอร์หรือเชียร์ไลออนบอกไว้ด้วยนะครับคอมเมนต์บอกไว้ด้วยเอาพร้อม1 2 3ปล่อยได้ โอ้ยไลออนดึงใหญ่แล้วครับทิกเกอร์ไหวไหมทิกเกอร์ไหวไหม กรรมการดูครับกรรมการดู
ว้าว
อ้าวสรุปครับไลออนชนะในรอบแรกครับเย้ ในรอบที่สองนั่งดีๆพวกเขาแข่งขันนั่งดีๆครับ คอยเชียร์ไดโนเสาร์ตัวเองให้ดีกรรมการพร้อม1 2 3ปล่อยเลย ไลออนดึงไหวไหมลูกไหวไหมตอนนี้ไดโนเสาร์ครับไดโนเสาร์ไลออนดึงแล้วเริ่มดึงทิกเกอร์เริ่มดึงมั่งแล้วครับทิกเกอร์เริ่มดึงกับ เร็ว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 ไลออนดึงไม่ไหวแล้วกรรมการว่าไง
ทิกเกอร์แพ้ครับ
ไลออนชนะในรอบที่สองอีกแล้ว
เดี๋ยวมาดูรอบที่สาม
รอบที่สามทิกเกอร์ต้องเชียร์หน่อยดิลูกไดโนเสาร์มันจะได้วิ่งเร็วๆ ต้องส่ง กรรมการพร้อม1 2 3ว้า ทิกเกอร์เชียร์หน่อยทิกเกอร์เชียร์หน่อยเร็วเร็วเร็วทิกเกอร์สู้สู้ทิกเกอร์สู้สู้ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียว เอาแล้วครับ ทิกเกอร์สู้เขา ไลออนชนะไปแล้ว ผลสรุปนะครับออกมาแล้วนะครับ การวิ่งและการแข่งชักเขย่อ ผลการแข่งขันทั้ง2การแข่งขันนะครับออกมาแล้วตั้งแต่การวิ่งรอบแรกนะครับแล้วก็มาแข่งชักเขย่อ ผลสรุปออกมาว่าไงครับกรรมการ
ทิกเกอร์แพ้สองรอบเลย
ทิกเกอร์แพ้2รอบเลยครับ
สาม
แพ้ทั้งหมด3รอบนะครับใน2การแข่งขันไม่เคยชนะเลย
และออนชนะคนเดียว
ไลออนชนะหมดเลยครับวันนี้ปกติไลออนจะไม่ชนะนะครับวันนี้ไลออนชนะแล้ว <laughs> อ้าวเดี๋ยวมีผู้เข้าแข่งขันจะมาท้าแข่งกับไดโนเสาร์ของไลออนนะครับอ้าวพี่ลีโอเอามาเลย อันนี้เป็นช้างของพี่ลีโอนะครับจะเอามาแข่งขันกับไลออน ตอนนี้นะครับมาถึงการแข่งขันชักเขย่อระหว่างช้างของลีโอกับไดโนเสาร์ของไลออนแล้วนะครับอันนี้ ทิกเกอร์พร้อมไหมครับกรรมการทิกเกอร์เป็นกรรมการนะครับกรรมการนับเลย
3 2 1ไปได้
ส่งเสียงเชียร์กันด้วย
สิงไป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  สิงไปสิงไปเกิน
ช้างลีโอเริ่มดึงแล้วครับตอนนี้
สิงไปสิงไป สิงไปเลยสิงไป
ไลออนสู้ไหวไหม ลีโอชนะไปแล้ว
เกินไปเลยเอาไม่ไหว
<laughs> เปลี่ยนข้างครับเปลี่ยนแดนเปลี่ยนแดนกรรมการพร้อมหรือยังรอบสองครับพร้อมแล้วกรรมการนับเลย
3 2 1ไปได้ไป
ไลออนเชียร์ไดโนเสาร์หน่อย ช้างลีโอเริ่มดึงแล้วครับตอนนี้ช้างเริ่มดึงแล้วครับ
สิงไป สิง
ไหวไหมครับไดโนเสาร์ไลออน
ไป
ไลออนดึงช้างไม่ไหวอ้าวเริ่มเอียงแล้วครับ ช้างลีโอเริ่มเอียงแล้วครับเริ่มเอียงแล้วทิกเกอร์ทิกเกอร์ถอยนะลูกทิกเกอร์ถอยนะ อ้าวรอบนี้ไลออนชนะนะครับเย้ เพราะว่าพื้นมันลื่นนะครับช้างลีโอเลยเดินวนกลับไปอีกด้านหนึ่งอ้าวรอบนี้พร้อมอาลีโอสลับด้านด้วยลูก ทิกเกอร์เตรียมนับจับไว้ก่อนลูกจับไว้ก่อน อ้าวรอบตัดสินนะครับรอบที่3พร้อมหรือยัง ทิกเกอร์นับเลย เอาละครับรอบนี้ไดโนเสาร์ เริ่มลื่นแล้วครับพื้นมันลื่นครับ สู้สู้ไลออนสู้สู้ มาแล้วลีโอดึงแล้วครับตอนนี้ลีโอดึงแล้ว กรรมการเป่านกหวีดเย่ลีโอชนะในรอบที่3ครับ
ตัวใหญ่เกินไป
เหรอ ไดโนเสาร์เลยดึงไม่ไหว
รอบนี้ลีโอชนะ
ลีโอชนะกรรมการตบมือหน่อยเย่ <laughs> วันนี้นะครับการแข่งขันระหว่างไดโนเสาร์กับช้างนะครับ เป็นที่สนุกสนานของพวกเรามากๆเลยครับวันนี้ของเล่นเป็นของเล่นธรรมดานะครับแต่ก็สร้างความสนุกสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเราได้ สำหรับคลิปนี้นะครับพวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับของเล่นเรายังมีมารีวิวให้เด็กๆได้ดูกันอีกเยอะแยะเลยนะครับ คลิปต่อไปนี้พวกเราจะหาอะไรมารีวิว เด็กๆต้องคอยติดตามเอาไว้ด้วยนะครับจะได้รู้นะครับสำหรับคลิปนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย